ไปเขียนเชีย
โอ้สวยจังเลยแม่ย่าจ๋าเสร็จหรือยัง
สวยลอย
เสร็จหรือยังลูก
นาง
เออยังไม่เสร็จ โอ้แม่ย่าเก่งจังเลย
สี่ใบ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
โอ้เก่งจังเลย
เอาเงียบบ่ได้ดอกเขา
โอ้ย เขียวทั้งหน้าทั้งตาเลย
อืม
พอแล้วค่ะ สวยแล้ว
ก็เขียนเชีย
อย่าออกนอกขีดเลยลูกเด้อ โอ้เก่งเก่งจังเลย แม่ย่าเก่งจังเลย
เขาสิหัดให้ตัดเอง กินเอง
อุ้ยแม่น้อยหายเนี่ย
อะไร
แม่น้อยไม่มีรอย
โอ้
น้องไม่มีรอย
โอ้เก่งจังเลย อย่าให้ออกนอกเส้นเลยลูกเด้อ
ยังไงแขนเชีย
สวยไหม โอ้เขียนเสื้อโอ้
ใช่ค่ะ
ระบายเสื้อ
โอ้ยย่อบนละเนาะ
นี่ไง มันจะขาดแล้วลูก
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมุดมาลองก่อนลูกเดี๋ยว นี่ลองนี่ก่อนลูกลองนี่ก่อนโอเค
ไม่ของเรา
อ้าวของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะขาด อ่ะเอานี่ห้องพื้นก่อนลูกนะ ห้องก่อนลูกไม่ยากคนเก่ง อ่ะลูกอ่ะอ่ะไหนลูกไหน โอ้เก่งจังเลย
โอเค
โอเคค่ะ เอาระบายไปลูก พอแล้ว
เออมัน
เมย่าสวยแล้วเห็นทารูปนี้ลูก
ยัง
ทาออโต้ให้หล่อหน่อย
ของตาใช่เหรอ
ใช่ ออโต้นี่น้องเมย่า
ของโตสีแดง ของยาสีแดงเลย
โอ้ยเมย่าทำไมเก่งจังเลย เอามือออกสิคะ เอามือออก
โอเค
โอ้เก่งจังเลย
แต่ว่าพี่อีกว่าของสิบเว้าหันสิบ่ปันทีทียังบ่ปันอีเตี้ย
สวยแล้วค่ะ สวยแล้ว สวยแล้วนะคะ
ยังค่ะ
โอ้
พี่ลินเกิดก่อนอยู่บ่แม่ มันปีเดียวกันเลยเนาะ
อืม
มันปีเดียวกันกับไอ้เตี้ย
แม่ย่าจ๋า แม่ย่าไปโรงเรียนสนุกไหมคะ
ยัง
โอ้แม่ย่าชอบระบายสีบ่ลูก โอ้แม่ย่าเก่งจังเลย ไหนไหนไหนโอ้เก่งค่อยๆลูก ค่อยๆระบายลูก ค่อยๆระบาย
นี่ไง
ผมค่ะ
เชีย
สีดำค่ะ สีดำนั่นนะ สีดำตรงโน้นลูก สีดำมา
ฮะ โอเค
ทำผม นี่สีดำค่ะ
นี่ไงค่ะเอามา
นี่ สีดำตัวนี้ค่ะ นี่นี่ระบายผมค่ะ ผมสีดำค่ะ
ฮะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก ค่อยๆระบายค่ะ
หนูนั่ง
เออ หนูเก่ง อ่ะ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 เก่งค่ะ นี่ของแม่ย่าแม่ย่าระบายสี โอ้ยสวยจังเลย
ของปองสีแดง
อ๋อ กระโปรงสีชมพูค่ะ
เฮ้ยสีแดง
อ๋อเอาสีแดงอ่ะแดงก็แดงลูกแดงก็แดง สวยไหมคะ
ยัง
สีไหน
เวลาเขาฟ้องค่อยแล้วมันก็สิตัวขาวเลยค่ะ